ว่าไงครับ
เห็นตัวผมไหมครับ ตัวเล็กๆอยู่ใต้ตีนนะครับ เห็นเห็นตัวผมไหมครับ
ตัวโคตรพ่อคุณแม่เล็ก
คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นมิได้มีเจตนาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความแตกแยกแตกนอกหรือแตกใดๆทั้งสิ้นผู้ชมที่รับชมโปรดไปรับสังฆทานก่อนรับชมไอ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 
เฮ้ยพี่เป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยทำไมมีขาข้างเดียวใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจับเข้านาฬิกาเลยนะ
ผมผมผมโดนแท้มาครับ
ฮะโดนอะไรนะครับ
โดนโดนปลากัดมาครับขาขาดเลยด้านล่าง
เฮ้ยปลาอะไรเนี่ยปลาเอเลี่ยนเหรอ ลิปจอเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ นี่พี่โชคดีเนี่ยที่รอดมาได้ ปกติคนโดนเอเลี่ยนกัดนี่ตายนะครับ ยกเว้นผมอะผมเก่ง แล้วถ้าเกิดพี่เจอเอเลี่ยนอีกบอกผมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจับมันให้หมดเลย
ได้ครับได้ครับ
เอาถ้าเกิดเจอลุงตู่ก็บอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจับลุงตู่เข้านาฬิกาให้ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ระวังนะครับ ระวังมายืนอยู่ข้างแม่น้ำระวังลิฟจอกระโดดกัดนะครับ ช่วงนี้เอเลี่ยนระบาดครับ
โดนโดนอะไรนะ
ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ
ตัวลิฟจอครับที่เป็นเหมือนนางเงือกครับ ระวังมันกระโดดกัดนะครับ ช่วงนี้เอเลี่ยนระบาด
แบบอยากไปร่างเป็นโฟอาร์มแล้วไปต่อยหน้ามืออย่างนี้ป่ะครับ
เออไปร่างเป็นโฟอาร์ไปชกหน้า
เฮ้ยพี่พี่แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้เหรอครับ
พวกผมโชว์เรือนครับ ไม่ได้แปลงร่างอะไรได้ แค่โชว์เรือน
เอาทำไมเขาขี่รถลงน้ำกันนะครับ เขาทำอะไรกันครับ
หนีตำรวจกันอยู่ครับ
หนีตำรวจ
นายลองถือกุญแจมือทิ้งไว้สิ
ไม่ไม่เขาเขาอินดี้ครับแบบ
อ๋อคราวนี้ตำรวจแสดงว่าเขาทำความชั่วมาสิครับ
เลยไอ้เหี้ย
ใช่ครับ ถ้าเขาไม่ทำความผิดเขาไม่หนีแล้วครับ
อ๋อ
ร้อยแล้ว
เนี่ยครับ ผมตกได้ลิฟจอแล้วครับ อันนี้เป็นลูกหลานของลิฟจอ
สิบจอ
ผมเพิ่งฆ่ามันได้ครับ เพราะฉะนั้นที่นี่ปลอดภัยแล้วครับ พี่ๆสามารถลงน้ำเล่นได้นะครับ
มีโฟอาร์มไหมครับ
ตาสอว่ะ
โฟอาร์มไม่อยู่ในน้ำครับโฟอาร์มตอนนี้อยู่ในนาฬิกาผมหมดแล้ว
ผมอยากได้ไอ้
แปลงร่างโชว์เลยครับ
เหี้ยเอ้า
เฮ้ย
ขี่รถลงนะครับว่าน่ะ
กู้ภัยทางน้ำโอ้โหดเกิน
นี่ไง นี่ไง
มีรถน้ำด้วย
ในข่าวไง
เฮ้ยผมได้ใครอ่ะคนนี้เหรอ
กู้ภัยกู้ภัยกู้ภัยที่ขี่ไปเมื่อกี้
กู้ภัยศพศพกู้ภัยหรือเปล่ากู้ภัยจมน้ำตาย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โอ้โหเฮ้ยเซียนหกวิถีพี่พี่มาดูเซียนหกวิถีโอ้โห
ไม่ใช่
ท่านเซียน
เซียนหกวิถี
เซียนหกวิถีรับผมเข้าเอ่อแบ่งพลังยิงยางให้กับผมหน่อย ผมอยากเอ่อมีเขาเรียกว่าเนตรสังสาระ
ข้าคือชายชาตรีนะฮะ
โอ้โห ใจเกเรบึกบึมบึกบึม ฮัลโหลครับฮัลโหลครับพี่ครับฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
เห็นตัวผมไหมครับตัวเล็กๆอยู่ใต้ตีนนะครับ เห็นเห็นตัวผมไหมครับ
แม่เล็ก ตัวโคตรพ่อคุณแม่เล็ก
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> งงมาก
เฮ้ยไอ้นี่
ถ้ามีวิดีโอผมก็ตัวเท่านี้ผมงงมากเลย ตัวเท่ามด
มองอะไรไม่เห็นเลยพ่อไปดีกว่า
พี่ครับตกปลาเจอเอเลี่ยนบ้างไหมครับ
ให้กลัวมึงคุ้นๆว่ะ
อยากแปลงร่างโออาร์มแล้วไปใส่หน้ามันจังเลย
โอ้ผมตามหาท่านเซียนหกวิธีตั้งนานเมื่อกี้นาฬิกาผมพัง
อ่ะปลุกเสกให้แป๊บนึง
โอเคครับน้ำมนต์น้ำมนต์สีแดงชอบจริง
ตอนเด็กนี่นึกว่าตอนโต
ชอบไปเลยยอดไปเลยอาจารย์
เซียนปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้วไอ้หนูไปได้
เห็นละทอเลย
ท่านเซียนระวังนะ แถวแม่น้ำมันมีเอเลี่ยนเยอะ
ไม่มีใครทำอะไรเซียนได้หรอกเซียนเป็นชายชาตรี
เห็นสองคนนี้กูท้อเลย
โอ้โห
เวบิ๊กมาแล้วเวบิ๊กมาแล้วเตะบอลเตะบอล
แปลงร่างเป็นอัลติเมทอยู่เมืองกาซอได้ปะ
ไม่ได้ครับไม่ได้แปลงได้แต่ตอนนี้ผมเด็กอยู่ผมต้องโตก่อนถึงจะแปลงได้
เป็นปอลิโออย่างงี้ปะ
ไอโอปอลิโอตรงไหนเนี่ยคุณอะปอลิโอ
แปลงร่างได้ป่ะเนี่ยอัลติเมทอัลติเมทอยู่เมืองกาซอเนี่ยเห็นไหม
นี่นายเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นเอเลี่ยนเราจับเข้านาฬิกาเลยนะ นายเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย เออโหเอเลี่ยนคิงคองหรือเปล่าเนี่ยโดนจับเข้านาฬิกาแน่
เคยดูเปล่าเอ็นอะ อัลติเมทอยู่เมืองกาซออ่ะใช่เปล่า
ผมจะฟ้องปู่แม็กมาจับคุณคุณคือเอเลี่ยน
ผม มิสเตอร์บีน
คุณคือเอเลี่ยน เอเลี่ยนมาจากดาวกบใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน
โอ้ คุณอยากโดนปู่แม็กจับไหมหรือไม่อยาก
ไม่ครับไม่
ผมมีตัวเลือกให้คุณถ้าเกิดคุณไม่อยากโดนปู่แม็กจับคุณยอมมาอยู่ในนาฬิกาผมไหม
อันนี้มันเบนเทนไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับถ้าเกิดคุณไม่อยากให้ปู่แม็กจับคุณก็มาอยู่ในนาฬิกาผมไง
อันนี้มันเบนเทนไม่ใช่หมูปู่แม็ก
อ้าวก็ใช่ไงแต่ถ้าเกิดคนแบบไม่อยากโดนปู่แม็กฆ่าตายอ่ะก็มาอยู่แบบในนาฬิกาผมได้ผมจะเลี้ยงดูอย่างดีเลย
ไม่เป็นไรเกรงใจ ผมยอมโดนฆ่าดีกว่า
ถ้างั้นถ้างั้นปู่แม็กจะมายิงคุณ
แน่นอนมาเลย
นี่มันโฟร์ไอหรือเปล่าเนี่ยโอ้คู่แข่งโฟร์อาร์ม
แน่นอนผมฮัก
ฮะ
ฮักจักเกอร์
อะไรวะเนี่ยเอ้ย ผมจะให้ปูแม็กเอาสวิงมาจับคุณ
มาเลยเดี๋ยวผมเล่นชิงช้ารอ
ก็จะเอาคนไปย่างกินโอ้ กบตัวขนาดนี้น่าจะเนื้อนุ่มน่าดู
อ๋ออยากกินไส้กรอกตรงหน้าผมใช่ไหมครับ
อ่ะ
หกลูก
อยากกินกบครับ เฮ้ยใจเจนนะครับเจน
พี่เชียร์เบนเทน ผมไม่จับผมไม่จับผม
เฮ้ยคุณเอเลี่ยน
เอาเบนเทนเบน
ไม่จับ
เอเลี่ยนเนาะเดี๋ยวผมจับคุณนะ
เทนเบนเทนตกอับบอกเบนเทน
อัลติเมททีมังกรซอ
เดี๋ยวผมจับคุณนะคุณเป็นเอเลี่ยนนะ
มันก็ซอโชว์หน่อยเบนเทน
ผมจะจับคุณคุณเป็นเอเลี่ยนนะผมจับคุณแน่
โชว์หน่อย
เลย
โอ้ยเออ อย่าจับกูแทน เอเลี่ยนกบเขียวเอเลี่ยนกบเขียว
ครับ
เมื่อกี้คุณเห็นเอเลี่ยนเอ่อเอเลี่ยนแมลงปอเขียวไหมอ่ะมันทำร้ายผมเมื่อกี้
อ๋ออ๋อมันหนีไปแล้วครับ
เมื่อกี้มันทำร้ายผมแล้วมันก็จับผมส่งเข้าคุกทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เขาหนีไปไหนเราไม่รู้ผมจะ
ไปจับมันให้ได้
มันอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมไปตามหามันแป๊บ
ขึ้นรถมาเดี๋ยวพาไป
อุ้ยใจดีจังได้เลย โอ้
นี่แหละแถวนี้แหละ นี่แหละเจอแล้วเนี่ย
ต้องการความเป็นธรรม
เฮ้ย ไอ้แมลงปอจับเราทำไมเราจะฟ้องปู่แม็กมาฆ่านาย
อยากรู้ครับว่าแบบ โรตีเน่าทำมาจากอะไร
มึงเป็นควยอะไรพวกมึงไม่โดนกูด่ามันอยู่ไม่ได้เหรอ
เอ้ยเอ้ยโอ้
แตกแตก
โหผมจะฟ้องปู่แม็กปู่แม็กจะมาฆ่าพวกคุณพวกคุณจับผมเข้าคุก
มึงพูดมากว่ะมึงเงียบๆดีมึงมึงมึงเงียบๆดีมึงเงียบๆดีมึงเงียบๆ
แล้วมันไม่แปลงร่างที่มากระซอที่มากระซอ
เอาเอา
ดีสัตว์พูดมากว่ะ
ไม่ผมมาล้างแค้นกับไอ
เอ้ย
ไปไกลไปไปไกลไปสัตว์ไม่มึงไปไกลไปมึงไปไกลไปสัตว์ไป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 
เอเลี่ยนแมลงปอ เอาเอาก็ไอเอเลี่ยนแมลงปอจับผม
เก็บภาพเลยเก็บภาพเลย
ไปไกลส้นตีนไปนะครับไปไกลส้นตีนครับคุณผิดครับ
เก็บภาพครับขอขอเก็บภาพหน่อยนะ
เอาเดี๋ยวผมจับ
เขาทำองค์กร องค์กรโรตีเน่าอยู่สองคน
เดี๋ยวผมจับแมลงปอที่ข้างหัวคุณมาเป็นเอเลี่ยนผมเลยเนี่ย
เป็นแฟนสาวของเขานะ
มึงไปไกลๆส้นตีนกูเถอะ
แล้วเขาก็
เชื่อมันในปอมันปุ่มไม่ได้ปุ่ม
ไปไอ้เหี้ยไปไป
ทำตัวสะทุนนะครับ
แมลงปอ
แมลงเนี่ยแมลงปอข้างหัวคุณอ่ะตัวส้มๆอ่ะตัวเล็กอ่ะ
เหี้ยมัน
กบตูด
โอ้ย
เป็นแม่มึงเหรอมึงสงสัยมันเป็นแม่มึงเหรอมันน่าเหมือนแม่มึงเหรอ
ตูดมาทำโรตี กบตูดมาทำโรตี
โอ้ด่าแรงเกินด่าแรงเกินเดี๋ยวผมจะไปฟ้องปู่แม็กมา
แบบขี้
โอ้เบน
จับคุณ
ติดอ่ะ
เทนเบนเทนเบนเทนร้องไห้เลย
เหี้ยอะไรแมลงปอตัวนี้เหมือนแม่มึงเหรอ
เดี๋ยวคุณจะโดนปู่แม็กฆ่าหมกศพอัดท่อน้ำ
เราหำแบบมาทำโรตี
มาเถอะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยัดตูดมึงด้วยมาดิ